มุสอับบินอุมัยรพี่น้องรู้จักไหมครับ มุสอับบินอุมัยรหล่อที่สุด คือเรื่องรอซูลเรื่องนบีเราไม่เถียงนะนบียูซุฟหล่อที่สุด หล่อขนาดไหนอ่ะ ถ้าเดินเข้ามาในเนี่ยนะ ป้าพรหั่นหัวหอมอยู่ อาจจะเอามือตัวเองนะฟันนิ้วตัวเองก็ได้เพราะตกใจในความหล่อของนบียูซุฟ หรือมีดกรีดไปที่เนื้อที่แขนแต่ไม่รู้ตัวอันเนื่องมาจากความหล่อของนบียูซุฟนี่คือเรื่องจริง จนกระทั่งว่าหญิงมาปั้มนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามลองคิดดูแล้วกัน มุสอับบินอุมัยรเป็นคนที่เนื้อตัวหอมเนื้อตัวสะอาด แม่ของมุสอับบินอุมัยรนี่พี่น้องหวีผมให้มุสอับบินอุมัยรแต่งตัวดีๆให้มุสอับบินอุมัยรทุกวัน ผ้านิ่มๆผ้าดีๆผ้าสวยๆแม่ของมุสอับบินอุมัยรนั้นทำไมอ่ะ สั่งให้แต่งให้ทุกอย่าง พี่น้องครับแต่วันหนึ่ง มุสอับบินอุมัยรนี่พี่น้องนบีเชิญเขาเรียกว่าชวนให้เขารับอิสลาม โดยในยุคนั้นนะพี่น้องมีบ้านหลังหนึ่งคือบ้านของอัลอาร์กอมบินอัลอาร์กอมบ้านหลังนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้บ้านหลังนี้เป็นการเรียนเป็นการสอนอัลกุรอาน มุสอับบินอุมัยรพี่น้องครับเรียน ศึกษาหะดีษศึกษาอัลกุรอานจนกระทั่งว่า เขาเข้ารับอิสลาม เขาเข้ารับอิสลาม พี่น้อง แต่การเข้ารับอิสลามของของมุสอับบินอุมัยรถูกทดสอบ และการทดสอบของมุสอับบินอุมัยรไม่ใช่ว่าการเป็นการทดสอบแบบ มีคนมาแกล้งมีคนมาแย่มีคนมาดูถูกไม่ใช่ แต่มุสอับบินอุมัยรถูกทดสอบอันเนื่องมาจากว่าดวงใจของเขาพูดกับเขาว่ามุสอับบินอุมัยรอย่าไปยุ่งกับมุฮัมมัด มุสอับบินอุมัยรกลับมาจากการเผยแผ่ที่นบีส่งไปที่เมืองมะดีนะห์ มุสอับบินอุมัยรกลับมาหานบีก่อนพี่น้องเชื่อไหมครับความที่มุสอับบินอุมัยรรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม่ของมุสอับบินอุมัยรบอกว่าในขณะที่มุสอับบินอุมัยร พอไปหานบีแล้วก็ไปหาแม่ของของท่าน ความเป็นแม่ตัดไม่ขาด แม่ถามมุสอับบินอุมัยร มุสอับ ทำไมไม่มาหาแม่ก่อนทำไมจึงไปหามุฮัมมัดก่อนเพราะอะไร มุสอับบินอุมัยรตอบอย่างไม่ต้องสงสัยพี่น้อง ไม่ได้ฉันต้องกลับมาหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนเพราะมันเป็นสิทธิของฉัน มันเป็นสิทธิของฉัน แม่บอกมุสอับบินอุมัยร พอเถอะอย่าไปยุ่งกับมุฮัมมัดเลย มุสอับบินอุมัยรบอกว่าไม่ได้หรอกแม่ ไม่ได้หรอก แม่จะมาสั่งให้ฉันหยุดมาสั่งให้ฉันไม่เชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ จนกระทั่งว่าแม่บอกว่ามุสอับ ถ้าเป็นแบบนี้วันนี้ฉันจะให้พวกพวกคนใช้สมุนของฉันเนี่ยจับเจ้านะ พรรคพวกของฉันจับเจ้าแล้วขังไว้ มุสอับบินอุมัยรพูดออกมาจากหัวใจพี่น้องแม่ ถ้าวันนี้แม่จะให้คนมาจับฉันมาขังฉัน ฉันจะสู้ จนกว่าฉันจะได้กลับไปหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ แม่ของมุสอับบินอุมัยร รู้แล้ว ว่าจะพูดอย่างไรจะห้ามอย่างไรมุสอับบินอุมัยรก็ไม่เชื่อ แม่ก็บอกว่ามุสอับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็เจ้าไปเถอะ เจ้าไปเถอะ ทรัพย์สินของฉัน เจ้าไม่มีสิทธิ์ เสื้อผ้าของฉันเจ้าไม่มีสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นของของฉันเจ้าไม่มีสิทธิ์มุสอับไปเถอะ ก่อนที่มุสอับจะไป พี่น้องครับ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้เราไม่รู้จักหรอกน้ำหน้าอย่างผมน้ำหน้าอย่างอาจารย์ยาฟัดไม่รู้จักหรอกครับทำไมอ่ะเพราะนี่คือความรู้สึกของซอฮาบะห์ เป็นความรู้สึกของอดีตของคนที่ต่ำที่สุดแต่วันนี้เขาสูงที่สุดแล้ว เราไม่รู้จักหรอกครับพี่น้อง นอกจากคนที่เป็นมุอัลลัฟถูกไม่ถูก เพราะซอฮาบะห์ก่อนหน้านี้เขาไม่เชื่อในอัลลอฮ์เขาไม่เชื่อในรอซูลแต่เขาเปลี่ยนอันเนื่องมาจากลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก่อนที่มุสอับจะเดินออกจากบ้านมุสอับบินอุมัยรพูดกับผู้ซึ่งเป็นแม่ว่า อย่าอุ้มมิแม่ แม่พูดเถอะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พูดเถอะครับ พูดสิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แม่จะได้อยู่ในสวนสวรรค์และจะได้เป็นบ่าวที่ดีที่สุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม่พูดไหม แม่ไม่พูด แม่ไม่พูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พอหลังจากนั้นพี่น้องมุสอับเดินไปครับหันหลังให้ผู้ซึ่งเป็นแม่ คำถาม ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับเราจะทำยังไง คนที่รักเรามากที่สุด เรานอนหนุนตักเขาเขาหวีผมให้เรา อาบน้ำทาแป้งให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราพี่น้องทรัพย์สินเงินทองเดินไปไหนมาไหนนะพี่น้อง ถ้าได้กินน่ะ รู้และมุสอับมา แสดงถึงความหอม ถ้าได้กลิ่นหอมๆเนี่ยนะรู้แล้วว่ามุสอับมา เพราะฉะนั้นพี่น้องมุสอับถูกทดสอบ ในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในเรื่องของการยืนหยัด